สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็ เป็นคลิปกินพี่น้อง คลิปกินแบบ สุดยอดเลยพี่น้อง ไข่หลังหมู หรือว่าอันหยังล่ะภาษากลางเขาเอิ้นหยังล่ะบ่ฮู้คือกันพี่น้อง เป็นไข่หลังแบบเห็นพี่น้องอายฮ้อนๆเตือนเลยพี่น้องเห็นมาเมื่อ ออกจากเตานะเฮาพี่น้องเตาฟืนเฮาเลยพี่น้องอยู่นาพี่น้องมื้อนี้ก็สิมากินไข่หลัง น้องมากินนำกันนะครับแซ่บๆคลิปนี้ หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปกินด้นแล้วพี่น้อง บ่ได้เฮ็ด กินด้นแล้วคาเฮ็ดคลิป อันนี้อยู่พี่น้องเฮ็ดคลิปทบเฮ็ดคลิปแบบ อันไหนอยู่พี่น้องคลิปที่เห็นนั่นแหละพี่น้องคลิปแบบ คลิปเสา คลิปเฮ็ดน้ำเสาพี่น้อง เปิดซากมาพี่น้องจะเห็นคลิปเสา ก่อนแล้ว เดี๋ยวเป็นคลิปแบบเว้าทั่วไปเว้าแบบ เว้าพื้นต้นมอกต้นไม้ไปสินะพี่น้องมัน เกิดเองแบบธรรมชาตินะพี่น้องก็เป็นปล่อยลงไปแบบ อยากเฮ็ดหยังก็ลงไปนะพี่น้องตามใจเจ้าของนะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตามใจเจ้าของอีก ก็ คลิป นี่แหละพี่น้องไข่หลังหมูเนาะอ่อมไข่หลังหมูพี่น้อง มันฮ้อนเลยพี่น้อง ก็ได้จานหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ก็มีลูกโดด ผักที่ใส่ก็เป็นผัก อะไรหยังผักบัว แล้วก็มีอีตู้แล้วก็ ผักแพรวพี่น้อง ผักแพรวพี่น้อง ผักแพรว สะอ้อมนี่แซ่บพี่น้อง ซอยแบบ ไข่หลังนี่ย่างก็แซ่บเลยพี่น้องย่างจำเจียวนี่แซ่บ สดพี่น้องกัน ครับ ส่วนหัวเนาะ มือเป็นข้าวเสาพี่น้อง เข้ากันนะพี่น้อง คือมันก็แซ่บๆ มื้อนี้ก็เป็นสีแดดๆนะพี่น้องมีแดด ฝนเบิด ฝนเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนเบิด เมื่อคืนนี่ ไปซื้อเนื้อเมื่อคืน 5 ทุ่ม 5 ทุ่มกลับมา6 ทุ่มได้กินพี่น้อง6 ทุ่มกว่าได้กิน เพื่อจะรับแล้ว ถ้าเบิ่งคลิปอัน คลิปจะไปก้อนคลิปนี้พี่น้อง คลิปกินรับซีนอัน รับดึกกลางคืนพี่น้อง อย่าบอกเลยว่าสุดยอดขนาดไหนคลิปรับซีน คือรับดึกแบบเนื้อสดๆแบบ ไปซื้ออยู่ร้านเขา ดึกๆๆมันมีอยู่สองเจ้าพี่น้องโอ้ย ประสันกันเลยพี่น้อง ว่าร้านใดสิคมพี่น้องกินมาเบิดแล้วพี่น้อง คมคู่ร้านพี่น้องเอ้ย คมคู่ร้าน โอ้ย ก็สิมีอัน เสียงทางภายวัดเพิ่นเฮ็ดบุญสังฆทานพี่น้อง มื้อนี้แหละ มาเฮ็ดบุญสังฆทาน ที่วัดบ้านก้านเนี่ยพี่น้อง เพิ่นสิ มีโรงทานนำมื้อนี้พี่น้อง โรงทานก็มีมื้อนี้ ส่วนมัน200 กว่าบาทพี่น้อง บางเทื่อก็สิไปถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ถ่าย เทื่อก็บ่ได้ไป เทื่อก็ไป โกดังเฮา นอนในโกดัง รอสปูนพวกเราพี่น้อง ช่วงสายๆไปแล้วพี่น้อง ช่วงบ่ายไป ช่วงบ่ายได้เฮ็ดพี่น้อง ก็เอาเฮ็ดแบบ พี่น้องนะพี่น้อง เฮ็ดงานนำกัน บ่มีลูกพี่ลูกน้องครับ เฮ็ดนำกัน ผู้พาเฮ็ดก็เฮ็ดงานพี่น้อง เพื่อจะเฮ็ดก็ 5 โมง รอเช้า เมื่อคืนก็หน่วย รอยามมื้อคืนสองเช้าพี่น้องเอ้ย ตี 2 พี่น้องยังแล้วพี่น้อง ตี 2 เว้ย ฟังเสียงพาเพิ่นเว้าไปนำเด้อแม่งพี่น้องคลิปเนาะ อยู่ทางกระทาน เครือของน้อง เขือปอดซ่านก็จะเป็นจังซี่แหละพี่น้อง เป็นแมงไม่ได้ครับ กรอบ ลืมเฮ็ดเจียวจำพี่น้องเจียวขมจำ เฮ็ดคลิปอยู่ทุ่งนา มันยังบ่ได้ยินเสียงอัน ไล่พี่น้อง ก็เลยส่วนมากเฮ็ดคลิปได้อยู่เถียงนาเนาะเฮ็ดเอง เถียงนาตัวนี้ ไปเอาไม้มาได้เนี่ย เถียงนาเก่าเขานะพี่น้อง เป็นคอกไก่เขาเพิ่นให้มาพี่น้อง พี่น้องกันเนี่ยแหละ เพิ่นม้างออกพี่น้องเพิ่นม้างออกสิเป็นสิปลูกผักนะพี่น้อง ไว้ท่านมีสองเถียง เลยม้างถ้าแก้รถไถมาเฮ็ด ให้กระมูสองคน ซื้อตะปู ซื้อตะปูซะเบิด200ปูเปลืองขนาดนั้น200พี่น้อง ปูลังกะสีตีลังกะสีเนี่ย ปูตีเศร้านะพี่น้อง ปูสี่ตะปูห้า ถ้ามันจางเนี่ยมัน 5,000 มั้ง ถ้ามันจางของ4-5,000 มั้ง คือเรื่อง เหมือนที่คือพี่น้อง เฮ็ดอยู่ ประมาณ3 มื้อเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดสองคน รับเม็ดก็บ่ได้ใช้ดิ้งก็บ่ได้จับน้อง จะสะเจ้า มันก็ออกมาแบบนี้เลยเนาะ ธรรมดาได้เฮ็ดเที่ยงเข้าก็ ถ้าแม่นเฮ็ดเที่ยงเข้าก็จับดิ่งจับตลับเมตรมาเด้อพี่น้องอันนี้มันเป็นเที่ยงเจ้าของนะพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็ไปนะ ครับ ครับนี่อยู่น้อง หอมเป๊ะ ครับ เหงื่อหน้าเหงื่อตาออก นอนดึกเมื่อคืนพี่น้อง เพื่อจะได้นอนก็เกือบตี 3พี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาก็6 โมง ไปนอนอยู่โกดังเมื่อคืน นอนกินอยู่โกดัง ลองเอา คักนี่เนาะ มัน อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง ครับ โอ้ถือว่ากินข้าวแซ่บอยู่พี่น้อง หก คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกัน มีหยังก็คอมเมนต์ใต้ มีหยังก็คอมเมนต์ ลงมาได้พี่น้อง อยากฮู้เรื่องหยังคอมเมนต์ลงมาแล้ว อยากฮู้ราคาเสาเยอะ เฮ็ดเสายังได สอบถามเรื่องเสาได้พี่น้อง ว่าได้เรื่องเสาแล้วพี่น้องเฮ็ดเฮือนเนาะ สอบถามมาได้เลยพี่น้อง